สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อยากจะเล่าประสบการณ์นะคะ การ กินยากระตุ้นไข่ เอฟเฟกต์ที่เกิดจากยานะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแล้วแต่ว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนมันเป็นยังไง พอมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นน่ะเราก็จะถามหมอว่าเนี่ยคุณหมอมันเกิดจากอันนี้หรือเปล่า เกิดจากยาหรือเปล่าทำไมร่างกายเรามันตอบสนองแบบนี้ แต่หมอบอกว่าไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ก็แต่ก่อนไม่เคยกินยามันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ แต่พอมากินยาทำไมมีอาการ อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่า พอเราไปหาหมอที่มีบุตรยากแล้วเนี่ย เขาก็จะ ให้ยากระตุ้นไข่อันดับแรกเลยนะคะว่า สมมติว่าไข่เราตกปกติ การให้ยาก็จะโดสไม่สูงเท่าไหร่ ก็จะให้แค่ยากิน ให้ยากินมา 5 เม็ด ก็กิน 5 วันวันละ เอ้ยไม่ใช่ 5 เม็ดสิ 10 เม็ด กินวันละ 2 เม็ด ให้กินวันที่ 3 ของการมีประจำเดือน สมมติมีประจำเดือนวันที่ 1 ใช่ไหมคะ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 3 ก็เริ่มกินยาได้ละ 2 เม็ด แล้วแต่หมอบางคนก็จะให้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด บางคนเขาก็จะให้กิน 2 เม็ดก่อนนอน ทีเนี้ยป้อมก็เคยกินยากระตุ้นไข่มา 2 ครั้ง ครั้งแรกก็คือหาหมอสูหมอสูธรรมดานี่แหละ หมอสูที่ไม่ใช่ภาวะมีบุตรยากอะไร เขาก็จะให้ยากระตุ้นไข่ มา 10 เม็ด ก็ให้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด ตอนนั้นไม่เป็นอะไรก็คือปกติ คือปกติมากชิวๆเหมือนธรรมดา แต่ว่าตอนที่เราจะไป ครั้งที่เราจะไปทำ IUI นี่แหละ จะไปฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ย กินยากระตุ้นไข่ไป 10 เม็ด ก็คือกินเย็นทีเดียวเลย กินเย็นทีเดียว 2 เม็ดก่อนนอน ปรากฏว่ากินวันแรกได้เรื่องเลย เป็นฝี ปวดมากชีวิต โอ้โหทำไมแต่ก่อนเราไม่เป็นฝีแล้วอยู่ๆเราเป็นล่ะ มันจะด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไร อันนี้ก็คนอื่นก็อาจจะไม่เป็นนะคะ แต่ว่าป้อมเป็นฝีมันก็เลยทำให้เรา คือมันทนไม่ได้อะมันปวดทรมาน มันก็ต้องไปกินยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะที่เป็นยาแก้อักเสบแผลฝีหนองอะไรพวกเนี้ย พอกินแล้ว ไอ้ใจหนึ่งก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมีผลกับไข่เราหรือเปล่า เพราะว่าไข่เรานี่มันไข่มันจะต้องคือบริสุทธิ์ที่สุดน่ะห้ามมีอะไรไปแตะต้องอะไรก็ธรรมชาติที่สุด ช่วงนั้นถ้าใครอยากบำรุงไข่ได้สวยๆก็ต้องออร์แกนิกทุกอย่าง แต่ทีนี้ด้วยความเจ็บปวดทนไม่ไหวนะคะ รอบเมื่อกี้ก็กินยาแก้อักเสบไปเกือบจะ10 กว่าเม็ดอะ เพื่อให้ฝีมันยุบ เสร็จแล้วมันก็จะมีพอเรากินยากระตุ้นไข่ไปนะ อาการทุกอย่างก็คือ เราจะ เหม็นเหม็นทุกอย่างเหมือนดูเหมือนกับคนแพ้ท้องอะ่ะ เหม็นแชมพูก็เหม็นสบู่ก็เหม็นกลิ่นอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือได้หมดแล้วก็เวียนหัวก็จะอ้วก เนี่ยถ้าคิดว่าเราอยู่ปกติเราก็จะคิดว่าเราท้องแล้วใช่ไหมแต่นี่มันไม่ใช่ ก็ เหม็นไปแล้วใช่ไหมหนึ่ง สอง เราจะไม่ค่อยอยากจะกินของหวานจะอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆ อันนี้แล้วแต่เอฟเฟกต์ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หงุดหงิดหงุดหงิดมากแล้วบางทีบางวันน่ะ คือเราไม่รู้ตัวเราหงุดหงิดแล้วเรานอนน้ำตาไหล นอนน้ำตาไหลเอ้ก็พอน้ำตาไหลออกมาแล้วก็งง เอ๊ะทำไมมันต้องน้ำตาไหลด้วยก็เลยนอนคิดต่อนะว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะยาหรือเปล่า ไม่มีที่ปรึกษาอันใดเลย จะปรึกษาใครก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะว่าเราบ้าก็เลยไปปรึกษาพันทิปอีกแล้ว <laughs> ปรึกษาพันทิปมีคนในพันทิปอะเขาก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันแล้วแต่คนนะแต่มีคนหนึ่งอะที่เป็นเยอะมาก แต่คือด้วยความที่เขามีความเครียดสะสมส่วนตัวอยู่แล้ว คือแล้วพอมากินยาเงี้ยมันก็เลยออกเอฟเฟกต์แรงจนเขาทนไม่ไหวอะเขาต้องมานั่งเขียนกระทู้อะ ว่าเขาไปนั่งร้องไห้อยู่กลางสนามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่ามีใครเป็นไหมเราก็เลยโอ้มีเพื่อนแล้วเราก็เป็นเหมือนกัน แล้วอีกอย่างก็คือ คนอื่นๆก็จะมีนิดหน่อยนะคะไม่เยอะมากมายอะไร แต่ว่า ป้อมนี้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่จะกินยากระตุ้นไข่นี่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้รุนแรงอะไร พอพ้นภาวะนั้นไปแล้วก็จะไม่มีอาการอะไรอีกแล้ว แต่เนี้ย พอตอนที่ป้อมกินยากระตุ้นไข่นะ กินยากระตุ้นไข่เราก็ไปเจอเพจพวกแม่ๆเนี่ย เขาก็จะเพจ Baby and Mom นะ อันนี้ขอบคุณเพจเขา เขาจะแนะนำให้กินน้ำมะกรูดใช่ไหมเราก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกน้ำมะกรูดเขาอะแต่ว่าเราอยู่บ้านนอกใช่ไหมในตลาดอะมันมีขาย โอ้ขายกันเยอะเลยก็เอามาคั้นกิน กิน7 วัน กิน7 วันก่อนที่จะไปซาวดูไข่นะว่าไข่มันโตขนาดไหน ปรากฏว่าได้ผล หมอก็ยังชมเลยนะว่าไข่มันสวย เพราะว่าไข่ได้25มิลน่ะได้ไข่2ฟอง ยังมโนได้อีกนะว่าอาจจะได้ลูกแฝด แต่ว่า ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการ ทำ IUI การฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกพวกเนี้ย คือการจะมีลูกมันต้องเป็นธรรมชาติ บางทีเราอายุเยอะแล้ว เราอายุ40ก็ มันอาจจะทำให้ ไอ้พวกโครโมโซมอะไรพวกนี้ไม่ดี และอีกอย่างมันมีปัญหาด้านมดลูกด้วยก็แต่พอฉีดเชื้อเข้าไปแล้วเราไม่รู้ว่าเขาไปมีปฏิกิริยากันตรงไหน ไม่รู้ว่าไปพลาดตรงไหนไง มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมา ดูแลรักษาสุขภาพใหม่ เพราะว่า ด้วยอายุที่เยอะก็ต้องพยายามใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้กินยากระตุ้นไข่ก็ มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเป็นป้อมหนึ่งคนละที่ไม่ปกติ และยากระตุ้นไข่นี่ก็บอกไว้เลยว่าจะกินเองไม่ได้ ต้องกินตามแพทย์สั่ง เพราะว่าแพทย์เขาก็จะให้เขาจะเช็คดูก่อนว่าไข่เป็นยังไง บางคนไข่ไม่ผิดปกติอะไรมากเนี่ย การผลิตไข่หรือการตกไข่ของแต่ละเดือนมันปกติ เขาก็จะไม่ได้ให้ยาที่แรง แต่ถ้า ใครที่แบบไข่ไม่ตกเรื้อรัง PCOS อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะให้ยากระตุ้นที่มันแรงมากขึ้น เพื่อว่าให้ไข่มันตกแล้วก็มีการฉีดยาเร่งไข่ตก อีกทีหนึ่งก่อนที่จะคือให้เขาผสมให้เขาปฏิสนธิกันนะ ทีเนี้ยการทำ IUI เนาะก็เป็น step แรกของคนที่มีบุตรยาก การทำ IUI ก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ไม่ให้ยากระตุ้นไข่เยอะ เพราะว่าเขาจะควบคุมไม่ให้ไข่มันสุกเกิน3ใบ ถ้าไข่สุก3ใบเนี่ยคือหมอก็จะไม่ฉีดให้เลย เพราะว่าเขากลัวภาวะการมีลูกแฝด คือครรภ์มันต้องทีละตัวไง ทีละตัวผสมออกมาเป็นลูกคนหนึ่ง ถ้ามีแฝดก็คือมันอันตรายอ่ะ ทีนี้พอถ้ากระตุ้นไข่แล้วไข่สุก3ใบขึ้นไปหมอก็จะไม่ฉีด ก็บังเอิญรอบนั้นป้อมสุกแค่2ใบก็เลยได้ฉีด มีการมโนว่าจะได้ลูกแฝด <laughs> ทีนี้ถ้าเป็นการทำ ICSI ทำ IVF ใช่ไหม IVF นี่ก็คือ คนที่เขาจะเอาไข่กับสเปิร์มมาผสมด้านนอก ผสมด้านนอกโดยที่เอาไข่วางไว้ในถาดแล้วก็เอาสเปิร์มฉีดเข้าไปแล้วก็ให้มันวิ่งผสมกันเอง แต่ถ้าเป็น ICSI เนี่ยก็จะเป็นเอาไข่มาวางไว้ในจานทดลอง แล้วก็ เลือกสเปิร์มตัวที่แข็งแรงก็ให้ไปเจาะไข่ แล้วค่อยฉีดตัวอ่อนเข้าไปในโพรงมดลูก ตัวนี้ก็จะแพงหน่อย ก็ป้อมคงทำไม่ถึงอ่ะ คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็บำรุงร่างกายเอา แล้วแต่ธรรมชาติจะมอบให้นะคะ แต่พอเราเริ่มฟังเรื่อง IUI เราก็อยากจะฟังเรื่องอื่นๆ ก็เลยมีเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง วันนี้นะคะขอบคุณมากที่ชมคลิป ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ ถ้าใครอยากมีลูกก็ขอให้มีลูกง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ